สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Jungle Bell นะคะ เป็น EP 2 ของร้าน AP Camping ค่ะ EP ที่แล้วเราเคยมาร้านนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ครั้งที่ 2 นะคะ อัปเดตสินค้าใหม่ในปี 2024 กัน แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่เราจะพาแก๊งน้องแก๊งเมกาเนี่ยมาซื้อของ มาซื้อเต็นท์ มาซื้ออุปกรณ์นะคะ ไปกางเต็นท์สิ้นปีที่ราชบุรีกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้าน AP วันนี้จะมีอะไรใหม่ๆบ้าง ไปดูกัน
เฮ้ย
สวัสดีพี่เจ้าของร้านด้วย สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หายไปนานเลย
ปรับร้านใหม่
ใช่ค่ะ
ครับผมขยายเพิ่ม
ครั้งที่แล้วคนดูเยอะมาก ครั้งนี้มาดูอีกนะคะ
มีอัปเดตเยอะครับเปลี่ยนเยอะครับ
โอเคมีอัปเดตไหมคะ
หลายอย่างเบสเวย์อะไรเต็นท์รุ่นเพิ่มเยอะ
เอ
อันไหนขายดีบ้างคะพี่
เปลี่ยนรุ่นก็เยอะ ตอนนี้ที่มาแรงๆเลยนะ ก็จะมีคูลี่เต็นท์เสาลม แล้วก็มีวิลเลจ13 เวอร์ชันปกติ แล้วก็ตัวนี้ที่มาแรงสุดตอนนี้จะเป็นวิลเลจ13 Flagship Edition
โอ
จะมีห้องมุ้งเสริมด้านหน้า
มีห้องข้าง
สามตัวนี้ขายดีสุด
ครับผมแล้วก็วิลเลจ6สำหรับ 2 คน ดีไซน์ก็ย่อส่วนมา
อันนี้ได้กี่คนนะคะ อันนี้น่ารักมากเลย
ตัวนี้ตามสเปคได้ 4 คน
สี่คน
สวยนะคุณพี่นะ
สวยมากเลย
ครับ ตามสเปคได้ 4 คน ถ้าเอาแบบสบายก็2 ถึง 3 กำลังดี
แต่เป็นห้องเดียวใช่ไหมคะเป็นห้องเดียว
เป็นห้องเดียวครับ
อื
แต่เองเลือกมาแล้วไม่ใช่เหรอในใจมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ม ในใจของเขาคือตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งอันตัวไหน
ใช่ในใจผม
ตัวนี้เหรอ
ก็เป็นเวลา
ปูซา
ปูซาน
อ๋อเวลา
แต่เอาแต่ตัวนี้ไม่ได้สูงนี่ใช่ไหม
สูงครับเมตร 80 แล้วก็เมตร
สูงยืน อ๋อเมตร 80
ใช่
95มี2ไซส์วิดาลิโดปูซาน
ดูตัวแล้วนั่นเป็นไซส์ L
ไซส์ L ก็จะใหญ่หน่อยเท่าวิลเลจ13 สูงเมตร95
คาดว่าอะไรนะที่แล้วบอกว่า
ไม่ต้องกลัวนะ
เดี๋ยวรอบไม่เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนไป
กันได้
เอ
ครับเดี๋ยวลองเลือกดูก่อนแล้วเดี๋ยวกางดูกัน
เอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อหรือเราจะเปลี่ยนเต็นท์เพิ่มดี
พอแล้วเราพอแล้ว
โอ้ย
อะไรอ่ะ
พอแล้ว
อันนี้ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่าอันนี้ตัวนี้ดีกว่า
พอแล้ว นี่ยังไงครับ
เออ
ใจเย็นพี่ผมก็เล็งไซส์
เล็กเล็กสุดตอนนี้
L ไว้อยู่
เล็กสุด
เฮ้
เหมือนกันนะ
ย
ตอนนี้เล็กสุด
เออเขาก็เล็งเหมือนกัน
เล็งอะไรกัน
เล็งกันที่
โอ้ไม่ไหวหรอก แต่สวยนะ
สวยมากเลย
เลือกเลย
แต่ว่าเต็นท์เก่าเราของอะไรนะ
ไม่ใช่
Mountain Tiger เหรอ
เออ
Mountain Tiger ป่ะหรืออะไรที่เป็นทรงบ้านอะ
ใช่ ใช่
เรายังใช้แค่
แล้วยี่ขาว
สองครั้งเองยังไม่คุ้มเลยแต่มันก็เป็นทรงเหมือนกันเนี่ยใช่ป่ะเป็นบ้าน แต่ตัวนี้ก็สวยนะ
ตัวพี่อยากได้สีดำ พี่มองธีมสีดำไว้
นี่ไง วิลาลิโดมินิ เนี่ย 999สีดำเนี่ยโอ้ยสีดำก็สวยอะ
ใช่ มันเป็นแบบ การออโต้
อ๋อ
ใช่
เรายังกางแบบลำบาก
แต่เราดูนี่เหรอภูแซนภูซานภูซาน
โฟซาน
แซงไปไหนอะ
โฟซานโฟซานจะเป็นเหมือนคุณปู่
ซาน
แซงไปไหนอะ
เออ
เออในคลิปก็ยัง ทุกคนน่าจะรู้จักคุณปู่อยู่นะคุณปู่ข้อไม่ครบ
จากรู้จักคุณปู่ครับ
คุณปู่ที่จับแล้วสมองหักไหม
เออข้อไม่ครบคุณปู่
เป็นไงบ้าง
เต็นท์คุณปู่
อ้าวนี่เราเจอกันแล้วนี่
ใช่
แล้วมาทำอะไรเนี่ยช่วยเขาเหรอ
เต็นท์คุณปู่ข้อไม่ครบ
อ้าว
ข้อเสาเต็นท์ไม่ครบ
แล้วท่อไปไหนอะ
ไม่รู้
อันไหนเจ้าของเต็นท์ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้มาอยู่ในร้านแล้ว พี่เขาขยายร้านเป็น2ล็อกก็ใหญ่กว่าเดิมแล้วของก็เยอะกว่าเดิมนะคะ
ถ้าฟูปกติ 890 แต่ถ้าซื้อเป็น combo set จะลดเยอะกว่าลด 270
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในร้านพี่เขาเนี่ยมีอะไรอัปเดตในปีนี้บ้าง แล้วก็เผื่อแบบเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านได้เลย ไปดูกัน โอเคส่วนไปกางเต็นท์นะขาดไม่ได้คือพัดลมเคยแล้วร้อน หรือว่า สมัยก่อนหนูก็ใช้ตัวที่มันเป็นแบบชาร์จแบตอะอยู่ได้แบบชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงไม่รอด
แต่อันเนี้ยเดี๋ยวนี้แบบใหม่จะอยู่ได้นาน
แบบนี้แบบใหม่อันนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊ก อันนี้ใช้แบตเตอรี่นะคะ มันจะมี2แบบเนาะ มีแบบเสียบปลั๊ก แล้วก็
อืม
มีแบบแบตเตอรี่สำหรับบางลานหรือว่าไปกลางอุทยานเขาจะไม่มีปลั๊กให้ใช้ เราก็คงต้องใช้เป็นแบบแบตเตอรี่แบบนี้ ราคาก็อันนี้
3,000
24 โวลต์ 3,090 จาก 3,590 ถ้าขยับลงมาหน่อยก็จะเป็น 2,700 นี่6 ถึง 10 6 ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะ
นี่เขาเขียนไว้เลย
ก็ได้แบบ เป็นวันเลยนะ อันนี้ 12 นิ้ว อันนี้ 12 โวลต์ อ๋อ อันนี้ 24 โวลต์ วัตต์เขาเรียกโวลต์หรือวัตต์
โวน
โวลต์ 12 โวลต์
ถูกแล้วครับ แล้วก็มีแบตเสริม
นี่มีแบต
นี่แบตเตอรี่เสริมพัดลม
ด้วย ครบนะ มี
แบบว่าถ้าเราใช้ก้อนเดียวแล้วมันไม่พอเราก็ซื้อเพิ่มแล้วก็
ยัดเลย
มีแบต แบบนี้ให้ด้วย มีขาย
ใช่
ของครบอยู่นะ แล้วก็มี
ใช่นี่ก็มีพวกมีเชือกสะท้อนแสง พวกอุทยานกลางคืนเนาะ หรือว่าลานกลางเต็นท์เนี่ย อันนี้แนะนำนะเนี่ย อุ้ยเธอ อันนี้น่าสนใจนะ เชือกสะท้อนแสง
อืมใช่
เส้นละ25 บาทเอง 10 เส้น200ถูกมาก
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง แล้วก็มีค้อน นี่ค้อนเท่ๆ เอาไว้ตอกตะปู
ตอกตะหมอ
ตอกสมอ อ๋อตะหมอตะหมอ
ตอกตะปู
<laughs> ใช่ มีอะไรอีกอะ มีไฟ อ๋อ อันนี้มีท็อปโต๊ะมีรถเข็น
รถเข็น ไหนดูราคาครับ
ก็มีตั้งแต่
คันเล็กคันใหญ่
2,500 3,500 3,700
เลือกเอาเลย
ใช่แต่ส่วนมากพี่เขากางให้นะ
นี่
อุ้ยอันนี้990เข้ามา
เปิดไงวะ
สำหรับใคร เราไม่ใช่สายไง เราก็เลยเปิดไม่เป็น นะ
แต่อยู่เปิดข้างบน
นี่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  อ๋อมีแสงเดียว
มีหลาย step มีหลาย step เอา
step เดียว
step เดียว
นี่ไง มีสีเดียว น่ารักดีนะ แบบว่าเล็กๆ
อืม
เดี๋ยวดูก่อนเป็นชาร์จแบตปะ เอ๊ะ อ้าว เป็นชาร์จแบตไหมอะ
ชาร์จแบตสิ ถ้าไม่ชาร์จแบตแล้วก็
ไม่มีรูอะ
เดี๋ยว
open แสดงว่าเป็นถ่านแน่เลย
อืม น่าจะบิดเปิดตูดแน่ๆเลย
ปิดเปิด
โอ้ย
ปิด
แล้วก็มีนี่มีเป็นตะเกียงแบบนี้ด้วยนะ
ได้
Not for sale อ๋อไม่ได้ขาย
เขาไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ไม่ขายขอเล่นหน่อย อ๋อ
อยู่ที่ 0.1 ปอนด์ไม่ 0.8 ปอนด์
สีนี้สวยจัง นี่นี่นี่ มีนี่แล้วมีแขวนที่แขวนตะเกียง50 บาท
ไม่ต้องเสียบตลอดก็ได้แต่
มีสองสี
มี
ต้อง
เตียงเมเจอร์ไฮ กระเป๋า กระเป๋าใส่
แต่มันไม่ได้ถึงกับ
อะไรใส่พัดลมแน่เลย
เนี่ย
ยังไง
สบาย
จัดเก้าอี้ใหม่สักตัวปะล่ะ
นั่นน่ะดิ ไม่ได้ ตัวเดียวแย่งกันดิ
ต้องจัดเป็นคู่ใช่ไหม
แต่ของเราจะสีดำไม่ได้ไง เราตีมันสีครีมแล้วก็ สีครีม อันนี้ Mountain Hiker
ดูดจนเต็ม
ก็โอเคนะ เบื่อไอ้นั่นแล้วสนามเดินป่ามันเป็นหลุมอ่ะ มันบุ๊บเข้าไป แหมแต่ทุกคนทุกบ้านมีสนามเดินป่ากันหมดเลยนะ น้องแพรมียัง ยัง
ป้ายยา
ใครป้ายยาสนามเดินป่า ชี้
นู่น
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน โอ้โห คนผอม ไอ้ดูดิ คนผอม ผอมมากเลยเขาไอ้อ้วน คนผอม ซื้อเต็นท์ใหม่แล้ว
ที่นอนมีสีเดียวครับ
นี่มันแล้วก็มีพวกตะเกียงนะอ่ะ
แต่ละรุ่น
ไหนรีวิวหน่อยครับ
ยกไป ยกไปให้พี่อ้ำหน่อย
วิลาครับ
วีลาครับเกมตะเกียงวีลาครับ
เลือกสีได้ที่ผ้าปูอย่าง
ใช้ยังไงครับ
กดตูดครับ
topper เนี่ยอยู่ข้างในมองไม่เห็น
มี3 step
ไหน อ๋อ อ่อนกลางสว่างสุด
สว่างสุด กดอีกทีก็จะดับ
เทาอย่างเดียวผ้าปู
เท่าไหร่อ่ะ
เบจดำแดงเหลืองแดงโอ๊ก
ตัวนี้ 490
190
เบจก็คือ
ตะเกียงมีเยอะครับตะเกียงมีเยอะ
มีเสื้อไฮ
ก็
ยกมารีวิวสิ
อันนี้ก็
ทันแน่นอน
อันนี้สวยจริง เมื่อกี้ผมลอง
อาทิตย์หน้าส่งแล้วครับ
หมอนนี่ก็หมอนใหญ่เลยนะ
ปลายสัปดาห์นี้ของเข้า
เหมือนหมอนบนบ้าน
ส่งให้ต้นสัปดาห์หน้า
สวยนะ
ซื้อเพื่อความ
3 step เหมือนกัน
ก็ลงเป็นทางส่งเลยเอาของมาปุ๊บจะส่ง
สาม
อีกกดนึงก็ดับอันนี้เป็นไฟด้านบน
เฮ้ย ไฟฉายได้ด้วย
นี่ไฟฉาย
เอาเรื่อง
มีไฟกระพริบ
ไม่ควรซักครับซักได้แต่ไม่ควร
SOS
SOS
ซักถ้าซักแล้วมันจะ
SOS
เวลาเราใช้งานนะครับ
อันนี้มี2 สี
เราคลุมผ้าคลุม
แต่นี้ไม่แน่ใจต้องถามพี่เขาอาจจะมีสีดำก็ได้นะเพราะเจ้าของว่า
อืม
เพราะว่าข้างใน topper มันเป็นเส้นใหญ่ครับถ้าซักมันจะจับตัวเป็นก้อนๆ
เอ้า มีคนแย่งอาชีพเหรอ
อืม
ถามว่าซักได้ไหมซักได้แต่ซักบ่อย
เธอ อันนี้มันงานเรา ที่รีวิวอะ
เฮ้ย
ยอมยอมยอม
ที่น้องซักไม่ได้อยู่แล้วครับ
อันนี้อยากได้อยู่แล้ว
มันเป็นหมวก
ไม่อันนี้เป็นของ Black Dog
topper มันเป็นเส้น ใหญ่
Black Dog
แบ็คด็อกเหรอ
Black Dog Black Dog
Dog
จับตัวมัน
อื ม
Black Dog หมาดำปะ
จะเป็น
ใช่ เปิดจังไหนวะ
คนฉลาดเขาไม่ค่อยรู้กันหรอก
ขอ
คนโง่
ที่นอนมาตรงนี้พอดีน้องเขาอยากดู
ไหนอะ ใช่อะ
วิวที่ ยกเป็นไฟ
เฮ้ยฉลาด
เอา
<laughs>
สะดุ้งอยู่นะนี่ค่ะ เปิดให้ได้แล้ว
แล้วกดค้างใช่ไหม
วุ้ยแสงสวยมากนะเนี่ย
อืม ดีดีดี
ดีได้มั้งถ้าเป็นเหมือน
โอเคเคลียร์พื้นที่ครับเดี๋ยว
โอเคพี่เขาพร้อมแล้ว
ต้องกดค้างอะ โอเคโอเค
กางเต็นท์
ดีได้ด้วย
ไป
ตามสบายครับถ่ายก่อนก็ได้ครับ
ดีได้ด้วย อ๋อเป็นไฟ ต้องให้พี่เขามา
เก้าอี้แต่ละรุ่นจะมีประมาณ2สี
สองสี
ใช่มีสีน้ำตาลสีดำเกือบทุกรุ่น
ก็อันนี้เหมือนตัวพี่การแต่อันนี้สูงกว่า
ตัวนี้จะเป็น low chair
ตัวนี้มันปรับสูงขึ้นได้อีกป่ะพี่
ไม่ได้ครับ ปรับอะไรไม่ได้เลยตัวนี้เน้นนั่งเป็นทรง low chair Mountain Hiker
ของ Mountain Hiker
ตอนนี้เก้าอี้ที่ร้านจะขาย Mountain Hiker หลายตัว เพราะวัสดุค่อนข้างดีแล้วก็ราคาดี กว่า
พี่ว่าได้มีนั่งตัวนี้
ตัวนี้ก็ OEM ก็1,490
ใช่ครับแล้วก็Naturehike 2,390
มันต่างกันเยอะไหมคะพี่
ไม่เยอะครับ
หรือแค่แบรนด์อย่างเดียวเลย
วัสดุก็ต่างกันนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ไม่เยอะรับน้ำหนัก120กิโลทั้งคู่
แล้วตัวนี้นี่เป็น OEM หรือ Naturehike พี่
ตัวนี้ OEM
OEM ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
แต่ตัวนี้แบบ มันเก่านะมันโทรมมากมันเอนไม่ลื่นแล้วถ้าตัวใหม่มันจะเอนลื่นเลยอันนี้คือผ้ามันหย่อนโครงมันงอหมดแล้ว แต่ยังแข็งแรงอยู่ลองนั่งได้
อืม
เอาแล้วระหว่างตัวนั้นกับ
ว่าตัวนี้เนี่ยสวยกว่า
ก็ตัวนี้เหมือนของพี่การ ไม่ค่ะ พี่การที่นี่ ไม่ทันว่ายาวเนี้ย ดูดิเป็นคนจ้องดู
เดี๋ยวถ้าจะกางเต็นท์เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกได้เลยนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะ
กำลังป้ายยาอยู่พี่
ไหน
มีคนป้ายยาหนึ่งอัตรา
ผมอะอยากได้เต็นท์กับพัดลมผมก็หามานี่ เดี๋ยวโดน ดูได้เลยครับ
โดนเดี๋ยวโดน
แกไม่รอดแน่
เข้าทีละหลัง โอเคเดี๋ยวเรามากางเต็นท์วิดาลิโดปูซานไซส์ L นะครับ เริ่มแรกเราเอาตัวนี้เป็นผ้า inner ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดเสานะครับ เสาจะเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อน เริ่มแรกให้เรากางผ้าออกมานะครับ
ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่อะเนี่ย
ใหญ่ครับเต็มห้องนี้เลยครับ
โอ้โห โอ้โห
โอเคแล้วเดี๋ยว
ใหญ่จัด
ทีนี้เรา มาดูเสากันนะครับ เสาจะเยอะหน่อยรุ่นนี้ ให้เราเอาเสาทั้งหมดออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็น เสาไฟเบอร์ที่เป็น โครงของหลังคานะครับ ก็แยก
อามจำด้วยนะ
โครงเป็นโครงหลังคาเพดาน ไม่ยากครับ มันดูเหมือนเยอะนะ แต่เดี๋ยวเราต่อออกมาทุกต้นแล้วเราจะแยกได้ว่าเสาต้นไหนทำหน้าที่อะไร เอาเสาไฟเบอร์ทุกต้นเนี่ย ต่อออกมาก่อน โอเค อันนี้หนึ่งท่อนนะครับ เป็นท่อนสั้นสุด ก็ ให้เราเอาเสาสั้นนะครับ นี่ยาว 2สั้น1นะครับ ให้เราเอาเสาสั้น มาร้อยเข้ากับ ตัวโครงหลังคาตรงกลางก่อนเป็นแนวขวาง นะครับ ก็ร้อยเข้า อันนี้จะเป็นเต็นท์แบบสอดเสาต่อโครงปกติเลยนะครับ ก็ร้อยเข้ามา ติดเส้น ก็พักไว้ก่อนนะครับ เอาเสายาวมา
ยาวพาดโอ้โห
ค่อนข้างยาวหน่อย ตัวนี้เสายาวเรามาร้อยทะแยงเป็นกากบาทนะครับ
ร้อยก่อนยังไม่ต้องแหย่รู
ยังไม่ต้องล็อกไว้ครับเดี๋ยวร้อยเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรายกขึ้นทีเดียวพร้อมกัน
ไม่ต้องใส่รู
ร้อยเป็นทรงกากบาท เดี๋ยวตอนขึ้นทรงจะเห็นชัดนะครับ ตอนนี้อาจจะงงหน่อย เพราะมันดำไปหมดเลย
ที่กลางกลางคืนไม่ได้เนี่ยมองไม่เห็น
ติดเลยนะเปิดเรียนมา
ทำไมไปเย็นน่ะ ทำไมไปเย็น อ่า
ด้านนี้นะครับ
อะไรอีกด้าน เรามีที่ร้อยแล้ว
ก็ถ้าพื้นที่จำกัดให้เราพักก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อครับก่อน
แล้วค่อยๆร้อยมาแล้วอันนี้สมมุติว่าพื้นที่เราจำกัด แล้วก็ อันนี้เรียบร้อยแล้วทริคของรุ่นนี้เลยอันนี้เป็นข้อควรระวังก็คือ เสาจะมีทั้งหมดกากบาทแล้วก็มีเส้นขวางเส้นขวางจะต้องอยู่ด้านล่างสุด นะครับเพราะว่าปัญหาเฉพาะรุ่นของรุ่นนี้ที่เจอบ่อยๆเลยก็คือเสาเส้นกลางเส้นนี้
อืม
มักจะหัก ตอนที่เราบางคนกลางแล้วมือหนักนะให้เราเอาเสาเนี้ยไว้ล่างสุดเพื่อให้ใช้เสาบนที่เป็นกากบาทช่วยดามทับด้านบนอีกทีหนึ่งตัวเนี้ยจะช่วยให้เสาตัวเนี้ยหักยากขึ้นนะครับ
อ๋อทริคดีๆทริคดี
ทีนี้เราก็มาใส่ข้อต่อนะครับข้อต่อจะมีทั้งหมด6จุดนะครับจะเป็นข้อต่อแบบนี้ นะครับจะมี2ด้านให้เราลองเอานิ้วแหย่ดู จะมีด้านเล็กกับด้านใหญ่นะครับให้เราเอาด้านเล็ก ใส่กับโครงหลังคาก่อน นี่นะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกัน นี่นะครับโครงตัวนี้
ๆด้านเล็ก
ให้ลองเอานิ้วแยงดู
โอเคครับ
ครับด้านเล็กกับด้านใหญ่นะเอาด้านเล็ก ใส่ อันนี้เราพยายามดัดให้โค้งทั้งเส้นนะครับ อย่าให้มันแบบ งอเยอะๆเส้นเดียวเดี๋ยวมันจะหัก ครับนี่ใส่แบบนี้
ใส่ด้านเล็ก
ใส่ด้านเล็กครับก็ทุกด้านใส่ด้านเล็กหมดเลยนะครับก็จะมีอีก4มุม
อืม
ตัวนี้จะเป็น
ก็มีรอบเลย
ข้อต่อ3ทางแบบนี้
ถ้ามุมข้างเป็นข้อต่อสามทาง
ก็ ให้เราใส่ด้านเล็กเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปดันขึ้นฝั่งตรงข้าม ก็อีกคนหนึ่งก็ช่วยใส่ได้ ช่วยยกใส่ได้เลยครับ ตรงมีคนช่วยยกตรงกลางนิดนึงอีกคนนึงใส่คนนึงช่วยยกตรงกลางใส่ได้เลยครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวฝั่งลงตรงข้ามกัน ใส่ด้านเล็กเหมือนกันนะครับ แบบนี้ นะครับจะเป็น3ทาง ให้เราเว้นตัวนี้ไว้เดี๋ยวจะมีคานมา
อ๋อ ต้องยกกลางนิดนึง
กลางช่วยหน่อยก็จะทำให้เสามันไม่ถูกดันมากเกินไปอันเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
เราจะได้โครงหลังคา เสาที่มีปลายแหลมแบบเนี้ย ให้เราแยกไว้ก่อนตัวนี้เราจะยังไม่ได้ใช้จะเป็นเสาที่เอาไว้ค้ำกันสาดเทอร์เลสด้านข้างนะครับเราแยกไว้ก่อน
อ๋อ เป็นตัวนี้ก็จะเป็นนอกเต็นท์ละ
นอกเต็นท์นะครับตัวนี้จะใช้ที่หลังสุดเราแยกไว้ก่อน
แยกไว้ก่อน
ส่วนเสาพวกนี้นะครับ เราต่อมาเลยทุกท่อนเราจะได้ไม่งงนะครับเพราะว่าอยู่อย่างเงี้ยเราจะแยกไม่ออกเลยว่าเป็นเสาสำหรับใช้ทำอะไร โอเคอันนี้ต่อครบหมดแล้วนะครับจะแยกเป็นอย่างนี้ครับ ท่อนสั้น เนี่ยจะมี4แล้วก็ท่อนยาวที่ยาวกว่าเพื่อนเลยมี2แล้วก็มีท่อนแดงอีก2นะครับ ให้เราเอาท่อนยาวสุด2ท่อนนี้ ออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อที่โครงหลังคาด้านบนนะครับหัวกับท้าย ก็เอามาต่อที่ข้อต่อ3ทาง เหมือนเดิมนะครับ ที่เมื่อกี้เราเว้นไว้
อืมโครงหลัง่คา
ต อเข้าที่ข้อต่อ3ทางตรงนี้ นะครับแล้วเราก็เกี่ยวสมอ2ตัว
อ๋อแล้วก็เกี่ยวสมอด้วย
ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำ mark เพิ่มไว้ให้หน่อยหนึ่งปกติเต็นท์รุ่นนี้ ที่ไม่ใช่สีดำนะครับ เขาจะมี mark ที่เสาแบบสีแดงมาแบบนี้ แล้วก็จะมีพันเทปสีแดง ที่ตัวโครงหลังคามาด้วยเอาไว้จับตำแหน่งชนกันแต่ว่าตัวเนี้ยสีดำตอนหลังเขาพ่นดำมานะเขาไม่ได้ทำนะเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้ ก็จะเป็นแดง ว่า มันจะสั้นกว่าเขา
อืม
สองต้นนี้ที่เป็น mark สีแดงจะเป็นเสากลางนะครับ โอเคทีนี้เราเอาสี่ต้นสี่มุมความจริงเอาอันไหนก่อนก็ได้นะครับมา ตั้งโครงขึ้นเลยวิธีตั้งเทคนิคก็คือ ให้เราใส่ด้านล่างก่อนนะครับที่เป็นหมุดแบบนี้นะใส่ที่โคนเสา นะครับ แล้วก็ ด้านบนยกขึ้นนะครับ สวมเข้า ใส่จากด้านล่างก่อนจะง่ายกว่านะครับจะต้องบังคับมุมเข้านิดนึง
หาง
อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไล่ใส่ไปทีละจุด อันกลางก็ ใช้สีแดงนะครับ
แดงชนแดง
ใช่ครับ ใส่ด้านล่างก่อนนะครับ ด้านล่างใส่โคนเสาก่อน ปิด
ครับ
แบบนี้นะครับใส่จากด้านล่างก่อนครับผมใส่ได้เลยครับ ต้องบังคับนิดนึงโอเคทีนี้ฝั่งโน้นเราก็ทำเหมือนกันนะครับสามเสาเนอะ ผมเอาอันนี้ไปใส่ PG Auto
ใหญ่นะ
กระโจมออโต้
อุ้ยมี inner ข้างในด้วย มีห้องข้างในด้วยดิ ใช่ป่ะ มี inner ข้างในด้วย แล้วมี ที่ปูด้วยอ่ะ
เป็นไงอะครับน้อน
<laughs> พูดถึงก็กางไม่ยากนะ
มันก็ไม่ยากแต่มันใช้เวลา
เออมันใช้เวลามันก็ไม่ยาก
ฉากกั้นห้อง
ไปเลยครับพี่เอาเลยครับ
ตัวนี้จะเป็นฉากกั้นห้องประตูสองบานซ้ายขวา ก็ห้องนอนด้านใน
โอ้ย
ขนาดห้องจะอยู่ที่ต่อหนึ่งห้องนะครับ2เมตร80คูณ2เมตร ยาวรวมกันเป็น4เมตร
ใส่ ใส่5 ฟุตได้ไหมพี่
ใส่5ฟุตได้ครับเหลือที่
เหลือที่ด้วย
ใช่ครับความกว้างอ่ะ จะเหลือ ประมาณ40เซนส่วนความยาวอ่ะตัวนี้มัน2เมตร80นะครับความยาวที่นอนมัน2เมตรจะเหลือตามสเปคเหลือ80เซนเหลือจริงก็ประมาณ60-70เซนนะครับใส่5ฟุตได้เหลือพื้นที่สำหรับด้านในห้องนอน
เหมือนห้องเล็กเหมือนเตียงอย่างเงี้ยนั่งของเขา
แล้วก็ด้านในจะมีหน้าต่าง
ไม่มีที่แล้วแต่
3บานนะครับหน้าต่างบานบนนะครับหน้าต่างมุ้งบานล่างแต่จะเปิดได้แค่เป็นมุ้งนะครับสำหรับระบายอากาศ นะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างรอบเลย มีช่องใส่ของให้
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะข้างบนไม่มีอะไรคุมเหรอ
มี
อ๋อมี
อันนี้ก็มีช่องใส่มีครับแต่คุมแล้วมันจะมืดเนอะเดี๋ยวเรา
อืมครับพี่ไม่เป็นไรไม่ต้องคุมหรอกพี่
ดูก่อน ถ้าคุมแล้วจะมองถ่ายไม่ได้เลยมองไม่เห็น
มองอะไรไม่เห็น แสดงว่าก็ตอนกลางวันก็เย็นเหมือนกันไม่น่าจะร้อนนะเนี่ยเปิดขนาดเนี้ยโอ้โห
ไม่ร้อนครับมุ้งเต็มไปหมดเลยเนี่ยเปิดได้หมด
แทบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แต่อันนี้
ประตู3บานเหมือนกันตัว M ก็มี 3บานเหมือนกัน
ดูอันนี้ไว้ด้วยนะเพราะว่าเขาจะกางให้
เหมือนกันเหมือนกันหมดแหละ
แต่ว่ามันประตู3บานตัวนี้มันจะไม่สามารถปิดทึบได้นะเป็นทุกรุ่นของปูซาน ถ้าเกิดคนที่นอนห้องนี้คนข้างนอกจะมองเข้ามา
อ๋อห้องเนี้ยมันสำหรับนั่งเล่นมากกว่า
สำหรับนั่งเล่นห้องนั่งเล่นอันนี้คือห้องนอนคือถามว่านอนได้ไหมนอนได้แต่เราอาจจะต้องปิดกันสาดเทอร์เลสลง
ห้องนั่งเล่น
อ๋อ
เพื่อไม่ให้คนนอกมองเข้ามาเห็น ถ้าเปิดโล่งโจ้งอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเรานอนเนี่ยคนข้างนอกก็จะมองเข้ามา
ก็คือถ้าเล่นไพ่ก็เห็นแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรเขา
ตำรวจจับ
ไอ้เขา
<laughs> ตำรวจจะเห็นนะแต่แล้วถ้าเราจะเล่นให้เราย้ายไปเล่นข้างใน
ตอนนี้เขาเล่นได้แค่ห้ามเกินสี่โมง
ถ้าไม่กินเงินก็เล่นตรงนี้ได้
ห้ามเกินกี่โมงเกิน 4 ทุ่ม
เล่นบอร์ดเกม
ห้ามเกิน4 ทุ่มวันนี้เขาเล่นได้ห้ามเกิน4 ทุ่ม
เอาจริงเหรอกฎไหนวะเนี่ย กฎใหม่ ออกกฎหมายใหม่มาแล้ว เอาโอเคค่ะพี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเก็บหลังนี้นะ
โอเค
เอาเก็บ
ไปเลยช่วยพี่เขาเก็บเลย เฮ้ยอ้ำไปยืนหันหน้ายกนิ้วหน่อย
นิ้วไหน
<laughs> โอเค ทำไมเราถึงต้องซื้อเต็นท์ที่นี่
พี่เขากางให้ดู
ใช่ไหมกางให้ดูแล้วก็มีประกัน
ใช่เพราะว่า
แล้วก็บอก
บอกตรงบางคนไม่รู้หรอกว่าเต็นท์บางรุ่นมันกางแบบไหน
แล้วก็บอกทริคในการกางด้วย
ใช่ตรงไหนที่ต้องระวังตรงไหนที่ มันน่าจะหักง่ายพังง่ายอะไรเงี้ยเขาจะบอกเหมือนคือพี่เขารู้ทุกตัวของเต็นท์อะรู้จุดอย่างเราอะอันนี้เราไม่รู้ไปหักกึบแตกพังเลยทีนี้ทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วขายก็ลำบากมาที่นี่จบสุดเขาบอกทุกอย่างแต่ว่าตอนที่เขากางเราก็ต้องตั้งใจฟังแนะนำให้อัดคลิปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หากพัง
ระหว่างที่พี่เขากางพอเวลาเราไปกางจริงไม่เคยมีปัญหาเลยซื้อกับพี่เขามาสองหลังแล้ว
อันนี้จะช้าหน่อยนะครับพอดีลูกน้องอยู่
ก็ไม่เคยมีปัญหาเลย ใช่ ตอนแรกนี่ จะมาซื้อคนเดียวนะ อีกคนนึงไม่ไหวแล้วว้าวุ่นจัด สงสัยได้โดน
ของผม service ให้ตลอดอายุการใช้งานถ้าเสาหักเนี่ยซ่อมเสาใหม่ท่อนละ100เดียว ก็ซ่อมได้เลยนะครับแต่ว่าก็ กางตามที่ผมแนะนำเนอะโอกาสหักมันก็จะยากหน่อย
นี่นะครับมีทริคให้ด้วย
ถ้าใช้ฟาดเมียแล้วพังนี่ service ไหม
service ครับผม
รู้แล้วใช่ไหมทำไมต้องมาซื้อที่นี่
service ทุกกรณีครับ
นี
รู้ใช่ไหม
่
ที่ไหนครับ AP Camping
AB Camping
ครับ อันนี้โอเคเสร็จเรียบร้อย เนี่ยความจริงมันไม่ได้ยากนะแต่ว่ามันใช้เวลาเฉยๆ
ดีนะกลางในห้องแอร์
ถ้ากลาง
สมัยก่อนนี่
แดดๆนะ
พี่เขาไปกลางที่สนามว่าโอ้โห
ตับแตกเลยอะบ่ายสอง
เดี๋ยวอันนี้ช่วยกันพับนะครับเดี๋ยวเราจะพับเข้ามาครึ่งหนึ่งก่อน รุ่นนี้จะพับ4ทบนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็พับอีกทบหนึ่ง ทบหนึ่งเลยครับ เนี่ย2คนหัวท้ายเนี่ยจะง่าย แค่นี้เอง เดี๋ยวรอลมมันออกแป๊บหนึ่ง
นี่สอนเก็บด้วย
ทีนี้ครับผม เคบินใช้
ของอะไรนะ Mountain Higher
Mountain Hiker ครับ
Hiker เออ
เดี๋ยวอันนั้นไอ้ตรงหนอนเราใช้ค่ะ
เดี๋ยวหยิบให้พอดีของหมดอยู่ในโกดังมีอยู่
ได้ค่ะได้ค่ะโอเคหนูเอาถุง
ได้ครับ โอเค อันนี้อีกหลังนึงจะกางไหมหรือว่าติดสติกเกอร์รับประกันเลยสีดำเหมือนกัน
เฮ้ยเอา
ผู้เจ้าของว่าไงครับ
จะกางไหมครับ
จะกลางดูภาพก่อนไหมเช็คภาพก่อนไหม แต่ไม่ต้องขึ้นเสาดูตรงแล้วนะ
โอเคได้แล้วผมไปเอามาให้
เช็คภาพเฉย
เอาแล้วเอาแล้วโดนสองหลัง
บอกแล้วแกไม่รอดแน
แกไม่รอดแน่
่
จบไปสองหลังครับตอนแรกว่าจะเอาแต่พัดลมไม่ใช่เหรอ
อันนี้เสาเราไว้ข้างใต้ก่อนนะครับเพราะมันหนัก แล้วก็เอาหมอ แล้วค่อยเอาผ้าเต็นท์ใส่ เจ้า
โอ้ยปิวปิวแรงแรงพัดลมแรงจัด
คนที่
กระเด็นอ่ะ นี่ถ้าไม่มีกระจกนี่
กระเด็น
ถนนใหญ่แล้วน่ะ
แต่เขา ปรับขึ้นนี่นะ
เอาเหรอ
เขาปรับขึ้นนี่นะ
ไม่มันเป็นลมเหไง
อ๋อ
อ๋อมันเห
นี่ยังเบาไงถ้าเป่าตรงอะปิวแน่นอน
มัน เอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไหนของเรามีอะไรบ้าง
นี่ฮะ มี ground sheet มีเต็นท์ ฟูซานไซส์ L
นี่
มี ผ้าปูพื้น
ปูหลังแคมปิ้ง 2.3 เมตร
2.3 เมตร
เต็มหนึ่งห้องพอดี
แล้วก็มีพัดลม JBX
มัน JBS
GPX 20 นิ้ว สีดำ
แรง
เข้าชุดเข้าธีม
เท่าไหร่นะคะพัดลม
พัดลม 1,590 ครับรับประกันมอเตอร์ 3 ปี
พัดลมอยู่ 1,500
นี่รับประกันมอเตอร์3 ปี
แกไม่รอดแน่
นี่ แกไม่รอดแน่ ดีพี่เขาไม่ออกรับประกันสุดสายตา
มีอันนี้รับประกันสุดสายตา
<laughs> มีนะครับ
พัดลมนะครับ1,590ก็เต็นท์6,990 ground sheet ซื้อพร้อมเต็นท์ลด100 1,590ก็ผ้าปูตัวนั้น690ตัวนี้เดี๋ยวผมคิดไป10,000กับ800ตัวไหนลดได้ลดให้เลย ครับ
ดีนะ
อ้าวเดี๋ยวนี้ให้เมียจับโทรศัพท์เหรอ
บอกแล้วว่าให้เก็บตังค์ตอนให้เก็บตังค์ให้ถึงยอดเต็นท์ของคูดี้ก่อนจะได้แบบว่าพอเราขยับลงมามันก็มีตังค์เหลือ
มันเหลือ ไม่งั้นนะคูดี้นะตาย
อ่า ตายห่า
ให้เมียจับโทรศัพท์แล้วเหรอณตำแหน่งที่ตั้งเหรอ
ฮะ ตอนไหนที่ตั้งปล่อยนะยังแจ้งเตือนอยู่เลย
<laughs>
แอบใส่ location ไว้ในโทรศัพท์แฟน
แต่ลืมปิดแจ้งเตือน อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากมาก็มานี่เลยนะคะ AP มาหาพี่พี่ชื่ออะไรนะคะ
เคนครับ
พี่เคนค่ะ
พี่เคนนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
AP Camping สาย 2
สายสอง โอเคขอบคุณนะคะ
ได้ครับมา ชมก่อนได้ครับมีกลางให้ดูครับผมใครอยากดูเต็นท์รุ่นไหนมาดูได้เลยมีกลางให้ดู
โอเค ได้เลย
โอเค
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่นะโชว์ของหน่อย โอ้โห
โยกแบบเขาให้ดูดิ